การกระทำชำเราโดยใช้อาวุธหมายถึงผู้กระทำมีอาวุธมาแสดงเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดนำอาวุธมีดติดตัวไปเพื่อให้กลัวและยอมให้กระทำชำเราสำเร็จแม้วางอาวุธไว้นอกห้องก็เป็นการกระทำชำเราโดยใช้อาวุธคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การกระทำชำเราโดยใช้อาวุธหมายถึงการกระทำชำเราโดยผู้กระทำมีอาวุธมาแสดงเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดของตนหาใช่หมายความถึงกับผู้กระทำต้องใช้อาวุธหรือจะใช้อาวุธในขณะกระทำชำเราไม่จำเลยเดินไปเคาะประตูบ้านผู้ร้องในเวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกาไม่มีเหตุผลหรือความจำเป็นใดเลยที่ต้องนำอาวุธมีดดาบปลายตัดติดตัวไปด้วยเมื่อผู้ร้องออกมาเปิดประตูจำเลยก็ดึงมือผู้ร้องเข้าไปข่มขืนกระทำชำเราทันทีแสดงว่าจำเลยมีเจตนาที่จะข่มขืนกระทำชำเราผู้ร้องมาตั้งแต่แรกแล้วดังนั้นการนำอาวุธมีดดังกล่าวติดตัวไปของจำเลยจึงมีเจตนาที่จะให้ผู้ร้องเกิดความกลัวและยอมให้จำเลยกระทำชำเราได้สำเร็จครั้นจำเลยกระทำชำเราสำเร็จในคืนแรกแล้วคืนที่สองที่จำเลยมากระทำชำเราจำเลยอาจเห็นว่าผู้ร้องไม่น่าจะขัดขืนแล้วจึงไม่นำอาวุธใดติดตัวมาอีกข้อเท็จจริงตามที่ปรากฏประกอบคำรับสารภาพของจำเลยคดีย่อมฟังได้ตามฟ้องว่าจำเลยกระทำชำเราผู้ร้องในคืนแรกโดยใช้อาวุธแม้ขณะกระทำชำเราในคืนแรกจำเลยวางอาวุธมิไว้นอกห้องความผิดฐานหมิ่นประมาทต้องเป็นการยืนยันรู้ได้แน่นอนว่าเป็นใครหรือต้องได้ความว่าหมายถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโดยเฉพาะไม่ได้ระบุชื่อผู้ถูกใส่ความไว้แต่เข้าใจได้ทันทีว่าหมายถึงโจทก์เป็นหมิ่นประมาทโพสต์ข้อความและภาพลงใน Facebook เป็นการแจ้งไปยังเฉพาะกลุ่มที่เป็นเพื่อไม่เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาสามารถดำเนินการหรือร้องเรียนต่อหน่วยงานราชการที่รับผิดชอบอีกหลายวิธีไม่จำเป็นต้องลงข้อความและภาพถ่ายที่ดินหมิ่นประมาทไม่ใช่เป็นการแสดงความคิดเห็นหรือข้อความโดยสุจริตคำพิพากษาฎีกาที่ สามแปดเจ็ดเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การใส่ความผู้อื่นต่อบุคคลที่สามอันจะเป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทตามพอมาตรา สามร้อยยี่สิบหก และมาตรา สามร้อยยี่สิบแปด นั้นจะต้องได้ความว่าการใส่ความดังกล่าวได้ระบุถึงตัวบุคคลผู้ถูกใส่ความเป็นการยืนยันรู้ได้แน่นอนว่าเป็นใครหรือหากไม่ระบุถึงผู้ที่ถูกใส่ความโดยตรงการใส่ความนั้นก็ต้องได้ความว่าหมายถึงบุคคลได้บุคคลหนึ่งโดยเฉพาะข้อความและภาพถ่ายที่ดินที่จำเลยโพสต์ในแอปพลิเคชัน Facebook ของจำเลยไม่ได้ระบุชื่อโจทก์ผู้ถูกใส่ความไว้โดยตรงแต่เมื่อนำมาพิจารณาประกอบความเห็นของจำเลยที่ตอบคำถามเพื่อนของจำเลยที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าคนที่จำเลยกล่าวถึงนั้นหมายถึงใครจำเลยตอบคำถามเพื่อนของจำเลยว่าคือคนข้างบ้านของจำเลยและข้อเท็จจริงที่ได้จากคำเบิกความของนและธนาคารคนในหมู่บ้านเดียวกันกับโจทก์และจำเลยซึ่งเป็นบุคคลที่สามที่รับทราบเรื่องที่จำเลยใส่ความว่าเมื่อเห็นข้อความและภาพที่ดินที่จำเลยโพสต์แล้วเข้าใจได้ทันทีว่าจำเลยหมายถึงโจทก์การกระทำของจำเลยที่โพสต์ข้อความและภาพที่ดินในแอปพลิเคชัน Facebook ของจำเลยจึงเป็นการใส่ความโจทก์ผู้เป็นเจ้าของที่ดินติดกับที่ดินของจำเลยแล้วหาอาจเข้าใจว่าเป็นคนอื่นได้อีกเมื่อข้อความที่จำเลยโพสต์ดังกล่าวเป็นการใส่ความโจทก์ผู้เป็นเจ้าของที่ดินว่าโจทก์เป็นคนไม่ดีเห็นแก่ได้หาประโยชน์ใส่ตัวเองโดยวิธีเอาเปรียบผู้อื่นเป็นคนขี้โกงเอาที่ดินสาธารณสมบัติของแผ่นดินไปเป็นของตนโดยมิชอบซึ่งวิญญูชนอ่านแล้วย่อมรู้สึกดูหมิ่นและเกลียดชังโจทก์ได้ในทันทีการกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดตามพอมาตรา สามร้ ร้อยยี่สิบหก ความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาตามปมาตรา สามร้อยยี่สิบแปด นั้น ผู้กระทำความผิดฐานนี้จะต้องเผยแพร่ข้อความภาพและเสียงอันเป็นการหมิ่นประมาทออกไปยังสาธารณชนหรือประชาชนทั่วไปการที่จำเลยโพสต์ข้อความและภาพลงในแอปพลิเคชัน Facebook ของจำเลยมีลักษณะเป็นเพียงการแจ้งหรือขายข่าวไปยังเฉพาะกลุ่มบุคคลที่เป็นเพื่อนของจำเลยในแอปพลิเคชัน Facebook ของจำเลยเท่านั้นยังไม่ถึงกับมีเจตนากระจายข่าวไปสู่สาธารณชนหรือประชาชนทั่วไปจำเลยจึงไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาแม้ข้อความที่จำเลยใส่ความโจทก์ว่าล้อมรั้วในที่หลวงในลักษณะทำนองว่าเอาที่ดินสาธารณสมบัติของแผ่นดินไปเป็นประโยชน์ส่วนตนจะเป็นความจริงหรือไม่ก็ไม่ก่อให้เกิดสิทธิที่จะไปลงข้อความและภาพถ่ายที่ดินใส่ความโจทก์ในแอปพลิเคชัน Facebook ของจำเลยเพราะยังมีวิธีการที่จำเลยจะดำเนินการหรือร้องเรียนต่อหน่วยงานราชการที่รับผิดชอบอีกหลายวิธีจึงไม่มีความจำเป็นใดที่จำเลยจะต้องลงข้อความและภาพถ่ายที่ดินหมิ่นประมาทโจทก์โดยประการที่น่าจะทำให้โจทก์เสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือถูกเกลียดชังการกระทำของจำเลยจึงมิใช่เป็นการแสดงความคิดเห็นหรือข้อความโดยสุจริตเพื่อความชอบธรรมป้องกันตนหรือป้องกันส่วนได้เสียเกี่ยวกับตนตามคลองธรรมหรือติชมด้วยความเป็นธรรมซึ่งบุคคลหรือสิ่งใดอันเป็นวิสัยของประชาชนย่อมกระทำอันจะทำให้จำเลยไม่มีความผิดฐานหมิ่นประมาทตามพมาตรา สามร้อยยี่สิบเก้า หนึ่ง สาม โจทก์บรรยายฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาความผิดดังกล่าวย่อมรวมถึงความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยถือได้ว่าความผิดตามฟ้องรวมการกระทำหลายอย่างซึ่งแต่ละอย่างอาจเป็นความผิดได้อยู่ในตัวเองศาลฎีกาย่อมมีอำนาจลงโทษจำเลยในการกระทำตามที่พิจารณาได้ความได้ตามปวิอามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง วรรคท้ายปัญหาดังกล่าวเป็นข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยแม้ไม่มีคู่ความฝ่ายใดฎีกาศาลฎีกามีอำนาจยกขึ้นวินิจฉัยได้เองตามปวิอามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า วรรคสองประกอบมาตรา สองร้อยยี่สิบห้า การกระทำความผิดโดยบันดาลโทสะจะเอาความรู้สึกนึกคิดของตัวผู้กระทำความผิดเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาว่าถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมไม่ได้เดินเบ่งกล้ามแกว่งแขนลักษณะเยาะเย้ยไม่ปรากฏว่าเนื้อต้องตัวเป็นการประพฤติที่ไม่สุภาพเรียบร้อยไม่ให้ความเคารพไม่เกรงใจและหยาบคายไม่เป็นการข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมคำพิพากษาฎีกาที่ สามศูนย์ห้าหก สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การกระทำความผิดโดยบันดาลโทสะตามพมาตรา เจ็ดสิบสอง นั้นต้องเป็นเรื่องที่ผู้กระทำความผิดถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมและเหตุอันไม่เป็นธรรมนั้นต้องเป็นเรื่องร้ายแรงโดยต้องพิจารณาเปรียบเทียบกับความรู้สึกของคนธรรมดาหรือวิญญูชนทั่วไปที่อยู่ในภาวะวิสัยและพฤติการอย่างเดียวกับผู้กระทำความผิดจะถือเอาความรู้สึกนึกคิดของตัวผู้กระทำความผิดเป็นเกณฑ์ในการพิจารณาว่าผู้กระทำความผิดถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมหรือไม่ไม่ได้ก่อนเกิดเหตุผู้เสียหายและจำเลยกับพนักงานคนอื่นๆนั่งรถรับส่งพนักงานเดินทางไปทำงานด้วยกันผู้เสียหายนั่งอยู่บนถังน้ำแข็งยกเท้าข้างหนึ่งพาดบนเบาะที่นั่งข้างๆจำเลยปลายเท้าชี้มายังจำเลยจำเลยบอกให้เอาเท้าลงแต่ผู้เสียหายไม่ทำตามพอหลังเลิกงานขณะเดินทางกลับที่พักผู้เสียหายซึ่งนั่งบนถังน้ำแข็งก็ยังยกเท้าพาดมาบนเบาะที่นั่งข้างจำเลยปลายเท้าชี้มายังจำเลยจำเลยบอกให้เอาเท้าลงแต่ผู้เสียหายเพิกเฉยเมื่อกลับถึงที่พักขณะที่จำเลยนั่งดื่มสุราที่หน้าห้องพักผู้เสียหายเดินมาทางห้องพักจำเลยเดินเบ่งกล้าม แกว่งแขนลักษณะเยาะเย้ยจำเลยโดยไม่ปรากฏว่าผู้เสียหายไปถูกเนื้อต้องตัวจำเลยแต่อย่างใดพฤติการของผู้เสียหายเป็นเพียงความประพฤติที่ไม่สุภาพเรียบร้อยไม่ให้ความเคารพไม่เกรงใจและหยาบคายแต่ยังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นการข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุอันไม่เป็นธรรมไม่ที่จำเลยใช้มีดดาบฟันผู้เสียหายจึงไม่เป็นการกระทำโดยบันดาลโทสะจำเลยฎีกาขอถือเอาบันทึกคำให้การของผู้ต้องหาคำให้การจำเลยคำให้การพยานจำเลยเอกสารที่จำเลยนำสืบและคำฟ้องอุทธรณ์ของจำเลยเป็นส่วนหนึ่งของฎีกานั้นมิได้โต้แย้งคัดค้านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ว่าพิพากษาไม่ชอบอย่างไรหรือไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์เพราะเหตุใดอันเป็นการไม่ชอบด้วยปวีอามาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสามวรรคสองประกอบด้วยมาตราสองร้อยสิบหกวรรคหนึ่งและมาตราสองร้อยยี่สิบห้าปอกฉนวนกันไฟออกจากสายไฟใช้ระเบิดล่อเจตนาฆ่าย่อมเล็งเห็นผลคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำเลยปอกฉนวนสายไฟฟ้าออกแล้วใช้เส้นลวดเหล็กเชื่อมต่อโดยวางไปตามแนวทางเดินทางเข้าบ้านของผู้เสียหายหากมีคนเข้ามาสัมผัสสายไฟฟ้าที่ปอกฉนวนและเส้นลวดเหล็กจะทำให้กระแสไฟฟ้าช็อตถึงแก่ความตายได้การที่จำเลยใช้ระเบิดมาประกอบร่วมด้วยต่างจากการกระทำในครั้งก่อนๆแสดงว่าจำเลยต้องการให้ผู้เสียหายเกิดความสงสัยเมื่อเกิดเสียงระเบิดและรีบเข้าไปดูในทันทีทั้งที่ในขณะนั้นเป็นเวลากลางคืนเป็นการยากที่ผู้เสียหายจะสังเกตเห็นสายไฟฟ้าที่ปอกฉนวนและเส้นลวดเหล็กได้แม้จำเลยจะไม่ได้มีเจตนาประสงค์ต่อผลให้ผู้เสียหายถึงแก่ความตายโดยตรงแต่จำเลยย่อมต้องเล็งเห็นผลได้ว่าผู้เสียหายอาจถึงแก่ความตายได้เมื่อจำเลยลงมือกระทำความผิดไปโดยตลอดแล้วแต่การกระทำนั้นไม่บรรลุผลเพราะผู้เสียหายไม่ได้ไปดูที่เกิดเหตุในทันทีโดยให้คนอื่นไปดูที่เกิดเหตุในตอนรุ่งเช้าแทนและพบสายไฟฟ้าที่ปอกฉนวนและเส้นลวดเหล็กเสียก่อนผู้เสียหายจึงไม่ถูกไฟฟ้าช็อตและถึงแก่ความตายสมดังเจตนาของจำเลยจำเลยมีความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่น ดึงเอากระเป๋าสตางค์ไปจากมือหลังจากที่ทำร้ายร่างกายแล้วไม่ใช่เป็นการลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สองพันหกสิบแปด สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำเลยดึงเอากระเป๋าสตางค์ของโจทก์ร่วมไปจากมือของโจทก์ร่วมเป็นเจตนาที่เกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ที่จำเลยทำร้ายร่างกายโจทก์ร่วมยุติแล้วกรณีไม่ใช่เป็นการลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายอันจะเป็นความผิดฐานชิงทรัพย์อีกทั้งรถกระบะที่จำเลยขับมาและขับกลับออกไปจากที่เกิดเหตุเป็นเพียงยานพาหนะที่จำเลยใช้ขับตามปกติในการใช้สอยหาใช่มีเจตนาในการใช้เกี่ยวกับการลักทรัพย์โดยตรงตั้งแต่เริ่มแรกไม่การกระทำของจำเลยไม่เป็นความผิดฐานชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจโดยใช้ยานพาหนะทางพิจารณาได้ความว่าจำเลยทำร้ายโจทก์ร่วมจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายเป็นความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายกระทงหนึ่งและเมื่อจำเลยดึงเอากระเป๋าสตางค์ของโจทก์ร่วมไปโดยฉกฉวยเอาซึ่งหน้าเป็นความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์อีกกระทงหนึ่งแต่ฟ้องโจทก์มิได้บรรยายว่าจำเลยลักกระเป๋าสตางค์ของโจทก์ร่วมโดยฉกฉวยเอาซึ่งหน้าอันเป็นองค์ประกอบความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์และคำขอท้ายฟ้องมิได้ขอให้ลงโทษฐานวิ่งราวทรัพย์ศาลไม่ชอบที่จะลงโทษฐานวิ่งราวทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยสามสิบหกได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยเก้าสิบสองวรรคสี่แต่ชอบที่จะปรับบทลงโทษฐานลักทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสาม ร้อยสามสิบสี่ ซึ่งเป็นความผิดที่ประกอบเป็นองค์ประกอบอย่างหนึ่งของความผิดฐานชิงทรัพย์ให้ถูกต้องตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง วรรคท้าย ชอบคลิปแบบนี้กดไลค์แชร์กดติดตามและสมัครสมาชิกได้เลยครับมีแนวข้อสอบตัวอย่างคำพิพากษาให้ทุกสัปดาห์เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ